สวัสดีครับผมวันนี้เรามารีวิวตัว เครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติครับ อันนี้สั่งมาจากตัว Lazada ครับสเปคที่อ่านมาในเว็บไซต์ก็คร่าวๆก็คือตั้งเวลาได้ 12 ชั่วโมงกับ 24 ชั่วโมงครับ โดยที่ใช้ถ่าน AA แล้วก็มี กล่องใส่อาหารจะเป็น 50 กรัมกับ 100 กรัมครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็น 50 กรัม มีที่ปรับระดับ ตัวนี้จะเป็น ปริมาณอาหาร อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ยึดกับตู้ปลาครับ แล้วก็ ไขไปได้ แล้วก็หนีบ ไว้กับขอบตู้ปลาครับ แล้วก็มีน็อต สองตัว น็อตสองตัวนี้ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะไขตรงนี้ ให้มันยึดแน่นยิ่งขึ้นครับ อ๋อนี่มีกาวเนี่ยเป็นตีนตุ๊กแกครับ ตัวกล่องประมาณนี้ครับ อันนี้ใส่ถ่าน AA ก็ อันนี้ ปรับปริมาณอาหาร ลองมีเลื่อนเปิด 12 กับ 24 ชั่วโมง ใส่แต่อ๋อใส่อย่างนี้ครับ โอเค เอาผมใส่ผิดด้าน ประมาณด้านนี้ อ๋อใส่ด้านนี้ถูกแล้ว อ๋อ ใส่แบบนี้ โอเค แล้วก็หนีบ ผมไปเอาถ่านมาก่อนแล้วกันครับ วิธีการใช้งานผมก็อ่านมาคร่าวๆก็คือใส่ถ่านไป แล้วก็ติดตั้งแล้วก็เลือกเวลาแล้วก็กดปุ่ม แค่นี้ครับแล้วก็รอ อีก 12 ชั่วโมงเดี๋ยวก็จะหมุนอีกครั้งหนึ่งครับ ประมาณนี้แค่นี้อีก12 ชั่วโมงเดี๋ยวก็หมุนต่อ เดี๋ยวผมไปลองติดตั้งแล้วก็ ลองใช้งานดูก่อนครับว่าเป็นยังไง ครับอันนี้มาลองติดตั้งใช้งานกับลังโฟมก่อนครับ อันนี้ลองปรับระดับอาหาร ไว้ที่นิดเดียวก่อน ก็ ถ้าเริ่มต้นใช้งานก็ปรับเป็น 12 หรือว่า 24 ชั่วโมงตามนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวก็กดปุ่มตรงนี้เพื่อเริ่มใช้งานครับ เท่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ตามเวลา 12 หรือ 4 ชั่วโมงเดี๋ยวก็ทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่า สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าไม่ได้อยู่บ้านเลี้ยงปลาก็ มี เครื่องให้อาหารตัวนี้ไว้ก็ติดไว้ก็ดีเหมือนกันครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ